ถาดสำหรับให้อาหารน้องๆ ผมเอาล้างไว้ก่อน ตากแดดไว้ก่อน
ร้อยแล้วครับนี่ ผมตักเอาแต่เนื้อปลาแล้วก็ข้าว เขาจะรู้เลย ว่าเขาอยู่ใกล้ใครแล้วเขาไม่โดนทำร้ายอ่ะ เขาก็จะมาเขาก็จะมาอยู่มาเข้ามาอยู่ด้วย น้องยังเล็กอยู่ นี่เดี๋ยวผมก็ อ่ะน้องก็เริ่มกินแล้วนี่ของแพนด้านี่ของน้อง ครับ ตอนนี้น้องๆของเราก็กำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ ไปดูสิ หลับกันยังไงบ้าง แพนด้าไม่ยอมนอน น้องตัวเล็กตัวที่หนึ่งกำลังหลับอยู่เลย ไปไปไป โอ้ ตัวที่สองหลับปุ๋ยอ๋อ โอ้ยจอมซนครับถุงพลาสติกมาด้วย น้องตัวที่สามตัวที่สี่ อ่า น้องอีกตัวหนึ่งหายไปไหนวะ โอ้ตกใจตื่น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  อ่า โอ้ โอ้โหบิดขี้เกียจบิดขี้เกียจอืม แพนด้าเฝ้าห้องนะได้ยินไหม นอนกับน้อง
ถาดสำหรับให้อาหารน้องๆ ผมเอาล้างไว้ก่อน ตากแดดไว้ก่อน
เดี๋ยวผมจะไป หาดูข้าวเย็น กับกับข้าวมีเหลือไหม จะให้น้องกินตอนเย็น ก่อนอื่นผมต้องไปหาถุงก่อน เจอถุงแล้ว ไม่มีใครอยู่ ขอถุงเลยเด้อเออเอาเลย ได้ถุงแล้วไปหา รอดูข้าวหน่อยกับกับข้าว ไม่มีทหารไม่มีใครกินแน่เลย ไป ก่อนอื่นต้องดูข้าวก่อน โอ้ข้าวเย็นเหลือเยอะเลย อ่าหนึ่ง เหลือเยอะ ดูดิ อ่าแกงส้ม ตอนนี้บ่ายสองแล้วไม่มีใครกินนะผมจะเอาให้ให้น้องหมา ดูดิ โอ้โห เดี๋ยวผมจะตักเอาเฉพาะเนื้อปลาให้น้องหมากินตอนเย็น โอเคเดี๋ยวผมตักก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ ผมตักเอาแต่เนื้อปลาแล้วก็ข้าว เอาไว้ให้น้องหมากินตอนเย็นนะ ตอนนี้ ก็รอเวลาอย่างเดียว ได้แล้วได้แล้ว อ่า เดี๋ยวตอนเย็นค่อยกินอีกรอบนะ เจ้าหนูอ่าอันนี้น้ำเติมน้ำก่อน อืม โอเค เอาข้าวกับแขวนไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมดมันจะขึ้นเดี๋ยวน้องไม่ได้กิน อ่า นี่ ปลาสวายไม่นั่นก็ปลาจีนข้าว อ่า โอ้ เจ้าโชค อันนี้เจ้าโชคครับ อ่า แล้วก็พาน้องหมามาเดินเล่นรีแลกซ์ดีกว่า ไป มานี่ตัวนำแพนด้า เจ้าหมีขาวน้อยฮะ ตัวเล็กฮะ โอ้โห มามามา เร็ว นั่งเล่นมานั่งเล่น มาเลย พาเจ้าตัวเล็กมาผ่อนคลายก่อน มา มาแพนด้ามาเร็ว มีขาวน้อย บัวลอยพวกบัวลอย ผมเรียกไอ้หมีขาวน้อยมา มา มา มดเยอะตัวนั้น มามามา นั่ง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  มา นั่งตรงนี้แหละนั่งตรงนี้แหละ โอ้โห เพียบเลย โอ้ยแพนด้ามันอิจฉานี่ โอ้โหเดี๋ยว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  มันอิจฉากันนะ โอ้ จอมซน ไอ้โชค ไอ้ตัวเล็ก ผ่อนคลายกันหน่อย ตัวอ้วนตัวอ้วนนะ ตัวใหญ่อ้วน ตัวใหญ่ตัวใหญ่ พาน้องหมามาผ่อนคลายก่อนนะครับ ได้ขี้ได้เยี่ยวตามภาษาเขาสักหน่อย ถ้าเราไม่ออกมาเขาก็ไม่ออกมา ผ่อนคลายสักหน่อยแพนด้าไปไหนนะ ไอ้โชคไอ้โชค ไอ้หมีขาวน้อยสองตัวนะไอ้ตัวเล็ก ไปไปเล่นกันไปหนู อ่าถ่าย โอ้โหมาถ่ายเลย ผมเห็นเขาถ่ายไปสองตัวแล้วนะครับ อืมพอออกมาข้างนอกเขาก็เริ่มถ่ายกันเลย ไอ้แพนด้าไอ้จิ๊กกระดือย เริ่มถ่ายกันแล้วน้องๆ อันนี้ขาวน้อย ไอ้บัวลอยไอ้บัวตูมบัวลอย นี่เจ้าแพนด้าน้อยมาแพนด้าน้อยฮะแพนด้าน้อยฮะ แพนด้าน้อยเอานู่นนู่นนี่ช่วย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 นู่นแม่เข้ามาแล้ว แม่เข้ามาแล้วครับผม อะไรติดแล้วดิ นี่ติดเดี๋ยว เห็บเห็บติดตาเห็บเห็บ ดึงเห็บออกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเห็บออกก่อน อืมเห็บ ไป โอ้ยดู น่าจะอร่อยนะ โอ้ยกัดใหญ่เลย อร่อยไหมลูก มาแล้วกินนมแม่เขา อ่ะกินนมแม่กินนมแม่ ถ้าเราไม่รังแกหมาไม่ตีหมาไม่ตีน้องหมาเนี่ยเขาจะติดเราแบบนี้นะครับ สุนัขเขารู้นะครับว่าใครเมตตากับเขานะถ้าใครที่ชอบตีหมารังแกหมาเนี่ยเขาจะไม่เข้าใกล้ เขาจะรู้เลย ว่าเขาอยู่ใกล้ใครแล้วเขาไม่โดนทำร้ายอ่ะ เขาก็จะมา ก็จะมาอยู่มาเข้ามาอยู่ด้วย ผมก็ไม่ใช่คนใจดีหรอกนะครับ แต่ผมไม่ชอบรังแกสัตว์แค่นั้นเอง แล้วก็ไม่ฆ่าด้วย กำลังดูดนมแม่อยู่ ไอ้หลังน้อยตัวนี้ ไอ้หลังน้อยไอ้หลังน้อยไอ้หลังน้อยไปกินนมแม่ ทำไมหนูตัวโตกับเพื่อนลูก หืม หืม ทำไมหนูตัวโตกับเพื่อนลูก หืม <laughs> ทำไมหนูตัวโตกับเพื่อนลูก หืม เออน่ารักจังนะลูกหมาเนี่ย แพนด้าไปไหน แพนด้าพาน้องเที่ยวเหรอลูกแพนด้า เออโอ้ รถไฟมาแล้วดูรถไฟ แพนด้าบอกว่าอย่ารังแกน้อง ผัว แพนด้า อันเนอ ถ้ากัดโดนทุบ ถ้ากัดน้องโดนทุบ กัดน้องโดนทุบ ให้น้องเล่นด้วย น้องเป็นเหมือนน้องเป็นโรคผิวหนังดู ผิวหนังน้อง อะตึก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 อะตึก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 อะตึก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 ล้อเล่นนะครับทุกคน เออน้องเป็นโรคผิวหนังแต่ว่าเหมือนจะหายแล้วครับแต่ว่ามันยังเป็นรอยอยู่ ไอ้หมิวขาวน้อยตัวที่หนึ่ง บัวลอยบัวตูมอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะฮะ <coughs> เห็นน้องแก้วเขาเลี้ยงอยู่ นี่ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ อ๋อนี่ตัวเมียนี่นี่ตัวเมีย นี่ตัวเมียนี่ตัวผู้นี่ดูตัวผู้โอ้โห สุดยอด <laughs> สุดยอดสุดยอด อนาจารน้องหมาเปล่าครับเนี่ยแบบเนี้ย นะอนาจารน้องหมาไหมแบบนี้ โอ้ เอาอะไรวะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ เอาเลยมามา ไม่ต้องไปไม่ต้องไป เข้ามาแพนด้ามาเร็ว โอ้โหเออ มามามา มาเจ๊กระเดือยมึงมา ได้เวลาให้อาหารน้องหมาก่อน ผมต้องรีบให้นะครับเดี๋ยวต้องรีบไปออกกำลังกายสักหน่อยเล่นตะกร้อ นี่นี่ก็อย่างเราล้างไว้แล้ว ล้างไว้ก่อน ตรงนี้ ผมนี่จะเน้นความสะอาดนะครับจะให้อาหารน้องหมานี่ อ่าผมคิด เคยแต่ว่านานแหละผมเคยคิดว่าที่จะให้เขาให้สะอาดเพราะอะไรเราคิดว่าบางครั้งเราเป็นหมานะครับ เราก็อยากกินสะอาดเหมือนกันนี่เป็นความคิดที่ อยู่ในใจมานานแล้ว ครับถ้าเราเป็นหมาเราก็อยากกินสะอาด มด เอาแต่เนื้อปลา มด เกือบขึ้นนะขึ้นนิดนึงนะ ใส่ไว้ตรงนี้ก่อน ก็ ปลา อืม นี่นะครับทุกคนนะ ผมก็จะ คลุกข้าวก่อนนะ ก้าง เป็นก้างเดี๋ยวค่อยมาออกนะก้าง ใส่อะไรดีเนาะก้างนะ แยกตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยว ลำไส้อักเสบ น้องยังเล็กอยู่ครับ ลำไส้อักเสบนี่ก็จะเป็นอาการที่ผอมๆนั่นคือลำไส้อักเสบ แยกก่อน อืม แยกก้างให้น้องก่อน น้องได้กินแล้ว เริ่มได้กินแล้ว อืม อ๋อ อืม น้องยังเล็กอยู่ นะเดี๋ยวผมก็ เดี๋ยว ไว้นี่ก่อน จะจะไม่ค่อยถนัดหน่อยครับมือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่ง คลุกข้าว ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ น้องก็รอแล้ว ตอนนี้ก็จะสี่สี่โมงเย็นแล้ว ผมต้องไปออกกำลังกายเดี๋ยว ต้องให้น้องน้องกินก่อน มา ได้แล้ว ทั้งไอพี่มันด้วย มา ตอนเที่ยงเขาทำแกงส้ม นี่เป็นปลาจีนมั้งน่าจะเป็นปลาจีนครับ ปลาจีนนาปลาจีน ก็อ่ากลางไม่มีแล้วมีแต่เนื้อปลา นะครับผม อ่า อืม แล้วก็ผมผมนี่ คิดมาตั้งแต่เด็กๆแล้วคิดมานานแหละ แล้วให้อาหารหมาอาหารอะไรเนี่ย แต่ภาชนะใส่ต้องสะอาด นะเน้นความสะอาด มันคิดในใจว่าเออถ้า เผื่อเราไปเกิดไปเป็นหมาเนี่ย เราก็อยากกินสะอาดเหมือนกันแต่บางครั้งเราพูดไม่ได้ คือความหิวไง ความหิวหาอะไร ไม่ได้ก็ต้องกินเขาให้กินก็ต้องกินเราเป็นในเนื้อตาเราเป็นหมา ทำไมแน่ อาจเกิดเคยเป็นหมาอาจ เคยเกิดเป็นหมาก็ได้ ถึงมีความคิดแบบ แบบนั้นว่าเอออยากกินของสะอาดบ้างนะแต่คนมักจะโยนให้กินแบบสกปรกแต่ก็ต้องกินเพราะว่าหิว นะคิดแบบนั้นนะทีนี้ก็เลยสะอาดมา มามามา มามานี่ เอาเนี่ย กินกินกินลูกอย่ากัดกันนะ กินกินนี่โอเค อ่ะน้องก็เริ่มกินแล้วนี่ของแพนด้านี่ของน้อง มาเลยไอ้ขาวน้อยมาเร็ว มาเร็วมาของใส่ไม่รู้มามา มา น้องก็กินอยู่ไอ้โชคก็กินมา อ่า เดี๋ยวมันก็ถนัดหน่อย โอ้ดูดู โอ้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 ล่วง อ่า แพนด้าโอ้ โอ้ไม่ทัน อ่ะเนี่ย ก็เนี่ยเนี่ย อ่ะแพนด้าไม่ต้องเอาละ อ่ะ ไอ้ขาน้อยเอาให้น้องกินไม่น้องกินไม่ต้องกินละ ไม่ได้มาพอละ เอากินน้องกิน โอเค อ่า แกหิวได้แล้วพวกเอง อ่า หมดไปแล้วหนึ่ง นี่หมดไปแล้ว โอเค แพนด้า โอเคนี่ท้องโตเลย โอ้ท้องโตเลยนี่ดู ท้องโตเลย รับประกันไม่มีการติดคอก้าง แล้ว ใช้น้ำไปก่อนใช้น้ำไปก่อน โอเค โอเคใช้น้ำไว้แล้วค่อยล้าง โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวไปเล่นกีฬาก่อน แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ